เฮาเฮ็ดแบบลักษณะอันคันเฮาบ่เฮาบ่แอมทางนี้ก่อนแสดงว่าเฮาจากมุงจักทีแล้วมันยาก เฮาเอาจักทีมุงก่อนแล้วมันยาก
อ๋อ อันตีตัวนี้บ่
แม่นแบบเฮาจะคันมีไม้แล้วเฮาจะตี
แอมแบบนี้บ่
แม่นเฮาจะแอมแบบนี้ก่อนทางนี้ก่อน
เอาเว้าง่ายอัดทวน
อัดทวนนี่บ่
แม่น
เนาะ ภาพเปิดภาพมาบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะมาเมื่อวานนี่เห็นแต่สร้างเพิ่น เฮ็ดต่ำต่ำเนาะ มามื้อนี้ปุ้ยเฮ็ดอันนั้นอันนี้ย่อยลงให้กว่าหางเพิ่งพี่น้องเนาะ งามแน่นหนาดีพี่น้องเนาะเฮือนน้องนางแต่มามื้อนี้พี่น้องเอ้ยบรรยากาศ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้องเนาะก็คือ ฝนลงปล่อยๆ แล้วก็ทั้งสร้างเพิ่นก็คือบ่เห็นพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ป๊าโตงามอีหลีเลยพี่น้องเอ้ยเนาะเฮือนน้องนาง เอาพี่น้องเอ้ย คายสบายดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะเอากราบสบายดีพี่น้องกันเบิดสุขุสุคน อ่าพบเจอกัน ตอนเช้าๆพี่น้องเนาะอ่าฝนกำลังตกยิๆพี่น้องในช่วงนี้เนาะ เอาใกล้ได้ได้พี่น้องเอ้ยอีกบ่กี่เดือนก็ เริ่มเข้าฤดูกาล ลงไร่ลงนาอีกพี่น้องเนาะ ฮ่าดูไปจ้ะพี่น้องเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งไปชมทางเฮือนน้องนางก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะมาบุญกลับมาอยู่เมื่อวานแต่ว่า บ่ได้เข้าอ่ามาเบิ่งพี่น้องเนาะ ไปะพี่น้องฝนตก อ่าโตโห แน่นหนาดิเนาะพี่น้องเนาะ โอ้โต เดือบมากๆพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นกบเรานี่แบบ
ใช้แอม
อ่าลบเหลี่ยมข้างใน
กระดาน ทำนี่กับนั่นเฮ้ย
อ๋อ
ทำได้ใหม่ อย่าใช้ไม้
แต่ว่าช่างเพิ่นบ่ได้มาเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
นะไม้ ไม้สี่แปด
บ่เห็น
อย่าใช้ไม้สี่แปดก้อน
โอ้ ปั๊บ
ชอบคนละเฮ็ดกระดานทางนี้
หมัก ระเบิดอันนี้
ชอบคนละใช้ไม้สี่แปด
โอ้ฝนตกฝนตกพี่น้องเอ้ยเนาะ
นั่นก็เลยแล้วเอามุ้ง
ฮึบ โอ้
ตัดราคาลง
อืมเอาสบายดีเด้อทางนี้เนาะ
โดยสบายดี
เออสบายดีพี่น้อง
อ่าฝนตกเนาะมื้อนี้
แม่น
อ่าเนาะ
ตกมาวันนี้ปล่อยปลายพี่น้องเอ้ย
เนาะเอ้าฝนก็ตกเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่น
อ่าสร้างบ่ได้มาติมื้อนี้
อากาศดี
บ่
อืม
มา
อืมเบิดแนวเฮ็ดเบิดไม้แล้ว
เบิดไม้
มาเฮ็ด
แม่น
แล้วไม้อันนี้ได้ไม้เป็นไม้ชวนได้ใช่นี่นะ
ไอ้
ไม้ค้างเนาะ
แบบ ข้างมัน
ไม้ค้างมันคือมันบ่บ่มันบ่ได้แล้วไม้ค้างมันคือ
อ๋อ
มีแต่ไม้สี่แปด
อืม
เนาะ
โดย
แม่น
ไม้สี่แปดมาตีโค้ง
มาตีอันว่าอันข้างล่างนี่บ่
ที่ว่าเราสิปูแป้นเด้แอมแป้นนะ
แม่น
ตีข้างๆรอบข้างเฮ็ดแบบว่าวงกบ ให้แบบ หยังก็
แต่ราคา
ตี อ่าตะนางเนาะแบบ
แม่น
เราสิตีแป้นเด้
อ๋อ อันนี้อันนี้คือใส่แป้นบ่
แม่น
อ๋อ
แอมแบบเฮาแอมมี
แอมแอมแป้นขาว
แม่น
อืม
แต่
แต่ว่า
แต่ว่าแต่ว่ามีงบเนาะ
ไม้สี่แปดแล้วเฮา
แต่ว่าแป้นน่ะยังบ่ทันมี
ตอน ยังบ่มี
โดย
อ๋อความคิดว่าจะเอาแป้นซื่อๆ
แม่นแล้วแต่
อ๋อ งบประมาณยังบ่มี
แม่น
บ่มี
<laughs> อ่า
ก็เลยเดี๋ยวเบิ่งก่อนว่าพี่น้องเอ้ยเนาะก็สิเอาตอนใดพี่น้องเอ้ย
โดย อ่า
มีแต่มื้อนี้ก็พูดก็ อ่ามีแต่สั่งโครงหลังคามาหั้นแหละ
โดยโดย
สังกะสีพี่น้องเอ้ย
ให้ฉันน้องนางผมบ่อยู่บ่
เขาไปทางให้
ไปทางให้เลย
เอ้ยแล้วทางให้
อ๋อ
อ๋อทางให้
ไปแต่เช้าพู
แม่น
มาจักโมงบัดนี้
ตอนเที่ยงเรา ที่สิบเอ็ดสิบสองโมงละมา
อืม
เขา
เช้าเที่ยงก่อนนะ
โดย
ไปเบิดบ่สามสาว
ไปเมิด
ไปหมดเลย
เขาก็ไปนำ
อ่าสมุนก็ไป
เนี่ย
อ๋ออ๋ออ๋อ ถือว่ามาบ่พ่อบ่เจอเพิ่นมื้อนี้เนาะไปทางให้
เนี่ยครับพี่น้องมาเลยเนาะ
โดย
บ่อยู่ซ้ำบาทนี่ อ้าว
เอามีแต่เลาะเบิ่งเฮือนเราแหล้วพี่น้องเนาะ
โดย
เฮือนก็งามดีเนาะ
แม่น
อ๋อสร้างเพิ่นเฮ็ดนี่
เพิ่น ข้างทางนี่เพิ่นตีแป้นนะบ่แม่นบ่
ตีเป็นมันสบายให้เราอยากแอมทางเขาจะใช้อันทางละ กระดานทางนี้ก่อน ของละของว่าแบบเฮาเฮ็ดแบบลักษณะอันคันเฮาบ่เฮาบ่แอมทางนี้ก่อนแสดงว่าเฮาจากมุงจากทีแล้วมันยาก เอาเอาจากทีมุงก่อนแล้วมันยาก
อันตีตัวนี้บ่
แม่นแบบเฮาจะคันมีไม้แล้วเฮาจะ
แป้นแบบนี้บ่
แม่นเฮาจะแอมแบบนี้ก่อนทางนี้ก่อน
เอาเว้าง่ายอัดทวน
อัดทวนนี่บ่
แม่น
เนาะ
บัดนี้เฮาจะ
ทางอันน่ะอ้ายเพิ่นว่าอยากอัดทวนก่อนเนาะแต่ว่าแป้นบ่มี อ้าเด้อฝนมาตกบัดนี้เขามาลบข้างในก่อน หากเริ่มตกนี่เนาะเช้านี่ก็ตกอยู่บ่
ตกเช้านี้โดยเดียวบ่ได้หลาย
อืม โดย อุปกรณ์บ่เพียงพอก็เลยสร้างกันหยุดก่อน
แม่น
อืม เนาะแต่ว่าแต่ว่าก็คำว่าได้เฮ็ดเฮือนใหม่แล้วนี่เพิ่นก็อยากเล่าให้งามด้วยเนาะ
แม่น
แม่น
เฮือนนี่สิ
เพิ่นกบไปเลยนี่
กบแบบว่า ให้ ลึบอันน่ะอันห้อยผ้าเลยนะ
แม่น
เสานี่ก็รุ่นแบบว่า เลินล่องอีกแล้วนี่แล่นล่องแล้วนี่ยัง
แม่น
แม่นลองให้อีกเนาะ
อ่าแล่นล่องอีก แมงวันจับนี่ตายพี่น้อง <laughs> เอามันขึ้นมาได้เด้
โดย
<laughs> มันจับบ่ได้เนาะ
แม่น
มันก็ตาย
มันเมินเด้
เนาะมันหมื่นเสานี่มันเป็นเป็นเสามายังไง
ไม่จักไม่
ไม่เชือกบ่แม่นบ่
ไม่เขียวไม่หยัง
ฮะหรือว่า
เสาเก่าเพิ่นได้นี่ไม้คักนี่ เนาะ
แม่น
อืมอันเสา
ครับตั้งกี้นะ
ตัวนั้นน่ะไม่ดูเนาะแม่นบ่ บ่แม่นเนาะ
ไม่อัน
ไม่โปร่งบ่ ไม่แดง
ไม่แดงไม่แดง
อ๋อ แต่ว่าตัวนี้บ่ไม่ประดง อันนี้บ่
แม่น
บ่แม่นบ่
คักได้เนาะ
คือไม่กระจ่า
อืม แต่ว่าแต่ว่าเสานี่เสาแต่เฮิงแล้วเนาะ
เสาเก่าของน้ำเพิ่น
อืมอ๋ออ๋อ
ตัวนี้กับตัวนั้น
โดย
สาวเรา ตัวนั้น
อืม
จังไดบาดนี้เนาะสร้างก็บ่มาทางบ่บุญก็มีอุปกรณ์มาเพิ่มเติมแล้วนี่เนาะ
แม่น
อ่าน้องนางก็บ่อยู่พี่น้องเอ้ย ว่าสิมาเบิ่งรอยยิ้มเพิ่นหัวอันดีมุกดีใจอยู่
บ่ได้นัดเพิ่นไว้พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ไปอ่าทางไร่เนาะ
<laughs>
แม่
ไกลบ่ไปทางให้นี่
อืมบ่ได้ไกลบ่ได้
อืม
อยู่ไสก็
เขาก็จักบ่ได้เข้าทาง
อืม
ลูกก็บ่ได้ถือน้ำโทรศัพท์นี่ลูกถือน้ำเฮาโทรหาเขา
เออลูกก็บ่ได้โทรศัพท์ไปนำ
อ๋อ
ลูกก็ชักปะอยู่ในเฮือน
พ่อสะบุญได้นี่
บ่
แม่น
อ๋อโดย
แม่
อ่า
พ่อสะบุญก็ยังหนุ่มซ้ำพี่น้องเอ้ยเนาะ
ๆเนาะ
จักปีว่าจ้ะ
<laughs> ได้ละสี่สิบจำนั้น
อ๋อ
สี่สิบปี
เฮาก็แต่ เวลาแม่เกิดก็แม่ก็บ่ได้จดบ่ได้แต้มเมียนน่ะนะ
โดย
อ่าแม่น
ก็เลยลงก็เลยลืมก็บ่รู้จักหยัง
เออ
แม่นว่าเราอ่ากะอยู่ประมาณนี้เนาะ
แม่น
อืมเพราะว่าส่วนหลายเราเราเกิดพร้อมคนที่ว่าเพิ่นจดเพิ่นแต้มไว้
แม่นแต่กี้มันนั้น
แล้วเราก็ อ่าว่าเกิดมื้อเดียวกันจังซี้เราก็จำได้ประมาณนี้นะ
เหมือนกันแบบลูกสาวเขาเดี๋ยวนี้กันข้อยจดเมียนแล้วข้อยบ่ได้แล้ว ลูกใหญ่มาแล้วลูกรู้
โดย
เฮ็ดใบสมุนครัวเมียนเด้มันสบาย
แม่นสมัยแต่กี้ก็เพิ่นบ่ค่อย
มาแตะกี้มีแต่นับทางให้ทางชวน
แม่น <laughs> คือกันคือกันกับทางเราคือกันนี่พ่อเพิ่นก็บ่ได้จดบ่ได้แต้มไว้ก็อ่ามีแต่จำเอานำหมู่ซื่อหมู่เกิดพร้อมกันน่ะนะ
<laughs> แม่น แม่น เออแนวนั้นเอา
อ่าเฮ็ดจั่งใดเนาะเพิ่นบ่แต่แล่นนำไร่นำสวนคืออ้ายว่าหั้นแหละ
แม่น โดย
<laughs> อ่า เอาพี่น้องเอ้ยฝนบ่ตกเปียวปล่อยๆซับบัดนี้
ตกก็บ่ได้แห้งยิบๆ
แม่น
อ่า
ยิบๆยิบๆนี่แหละ
อ่า
ตกไหลแบ่เนาะ
โดย
<laughs> แต่แบบ
ตกได้แบ้เฮ็ดก็เฮ็ดเฮ็ดนำกันจักคนนี่น่ะ
สิ
สี่คน
สี่คน
เฮาก็ไล่ล้างเขาก็บ่เป็นเฮ็ดคือกันเฮาก็
เป็นลูกมือเนาะ
อ้างว่าหมู่คู่ชวนมาเฮ็ดนำ
อืม
ช่างเฮ็ดมีแต่หมอนั่นแหละ
โดย อาๆ
เพิ่นเป็นผู้แทกแทกแล้วเฮาเฮาเป็นผู้ตอก
เพิ่
นั่นน่ะ
<laughs>
นอยู่บ้านยังก่อสร้างอยู่ทางไหนบ่
อยู่บ้านนาโล
ไกลบ้านนาบ่
บ้านนาโล
ไกลนาบ่ไปบ่
แม่นเส้นทางเข้าอยู่บ้านแม่จีไปเด้
อืม
อ๋อหม้องบริษัทไอ้ไม้บิ๊กบริษัทไม้ไ
แม่
โดย
ม้อัดเนาะ
โดย
อันนี้อันนี้ยังสิมีแบบโครงการต่อไปอีกบ่นี่นะ
ก็ ถ้าว่าเป็นไปได้เนาะทาง เอฟ ซี หลายคนก็คอมเมนต์เข้ามาอยากให้ออกต่อไปอีกเนาะ
นี่ อีกห้องหนึ่ง
อีกห้องหนึ่ง นั่นน่ะ
อืม
ต่อคืนต่อเกยบ่
ก็เคย
ก่อเกยเนาะ
แม่น
อืม
ก่อเกยออกไปต้องก่อทางนั้นแหละเนาะ
แม่น
แม่น
ก่อทางนี้หนึ่งก็ได้
แต่ว่าม้างหัวออกเนาะ
แม่น
แม่น
ม้างหัวออกอีก
มาหัวออก
เพราะว่า
อันนี้เรา
เดินเดินเพิ่นยังกว้างอยู่เด้พุ่นเด้เฮ้ย
แม่น
เพิ่นซี้ใส่มื้อนั้นอยู่ไสเกาะ
พู้ฮอดกกอันกกเปื่อย
งอกเปื่อยเนาะ
แม่น
อ่าเพิ่นรุ่นซี้เอาได้เดี๋ยวนี้เพิ่นบ่ได้อันว่าอัน <laughs> อันนั้นได้เพิ่นซื้อคุมื้อนี้เพิ่นซี้เอาโลด
อันนี้ เฮ็ด
<laughs>
เฮ็ดตามงบพี่น้องเนาะโอ้ยส่ำนี้ก็ยังพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย อ๋อตัวเฮือนนี่คุมื้อนี่นั่น
อ่าเบิด
เฮ็ดส่ำนี้ก็หลักแสนปลายไป
แม่นแม่น
เนาะแต่ว่าเราซื้อ
เครื่องยังก็แพงเลยล่ะ
ซื้อทุกอย่าง
แพงอีหลีพี่น้องเอ้ย
อันนี้คือ ซื้อแหน่บ่ได้ซื้อแหน่เนาะ
ได้ซำนี้
แม่นมีไม้เก่านั่งๆแน่อีกแล้ว
อืม
ได้ซำนี้ก็บุญแล้วได้ซำนี้
โดย
อยากเว้าอีหลี
แม่น
แม่น
แล้วก็ค่อยก็เห็นบ่บ่เห็นได้หยัง
เออ
อ่า
อันนี้ก็เต็กได้ซำนี้อู้บุญแหละได้ซำนี้
อืม
อืม
เพิ่นผู้เพิ่นเก่าชื่อบุญก็เนาะของอันนั้น
เนี่ยเนาะ
แม่
อืม
ส่ำนั้นล่ะพี่น้องเอ้ย
โดย
มีแต่เพิ่นช่วยเหลือตอนน่ะครอบครัวเจ้าก็มีแต่ห้องน้ำบ่
เบิ่ง
แม่นห้องน้ำก็บ่าวรัดเฮ็ดให้
อ่า
อ
เออขอบืคุณทางบ่าวรัดเราเฮ็ดช่อยมีแต่ห้องน้ำ
ม
โดย
ก่อนอื่นนั่น แสดงว่าบ่ว่าดอกว่าบ่มีมีคือกันแต่ว่ามันยังยังเฮิง
โดย
<laughs>
อ่าอ่าเนาะ เอาเอาคือเอาง่ายก็เพิ่น อ่าสุดช่วยเข้ามาอยู่เนาะ
อืม
แม่
อ่าแต่ละครอบครัวในหมู่บ้านนี่พี่น้องเอ้ย
โดย
อ่าเบิ่งสิเข้าขึ้นทางเทิงก่อน
ใจเฮาว่าจะได้จะได้พร้อมกันมันบ่ได้
ขึ้นบ่
โดย
เฮ้ยขึ้นทางนั้นเด้บ่บุญมีบันไดอยู่
ฮะ เบิ่งข้อยสิขึ้นไปเบิ่ง ขึ้นไปคุยเบิ่งก่อนนะ
บ่แห้งไหน
หลุดตุ้ยลงนี่พอแห้งแล้วเนาะ
บ่บ่รู้
<laughs> บ่หลุดแล้วว่ะ โอ้อันนี้บ่ไม้แป้นเจ้าซื้อน่ะ ฮะ มาบุญ
แม่นแม่น ก็ใช้ได้อยู่เนาะ
โอ้มันก็เบิดซ้ำนี่แหละ อ่า ก็โอ้ยงาม เนาะ
แม่น
บ่ได้อันนั้นเด้นี่บ่ได้บางบ่ได้หยังเด้ อ่า แต่ว่ามัน แค่มันเป็นไม้อันว่า เกรดต่ำซื่อแต่มันก็ตามอิงตามราคามัน ถ้าเราสิเน้นราคา
เอ๊ะมันมันตอกใส่คันแม่นแล้วเนาะ
แม่น
มันตอกแล้วแล้ว
อืมเราตอกแล้วมันก็แน่นหนาพี่น้องเอ้ย
แม่น
ดีกว่ากระพากตะกี้ดอกอันนี้ก็ใช้ทนทานหลายปีอยู่นะ
โอ้รับสิบปีพู้นได้
แม่นเพราะว่ามันบ่ถึกน้ำน่ะมัน บ่ อันว่าผุไวไม้เนาะ
แม่นแต่ว่าเฮ็ดเรือนน่ะก็ อยากเฮ็ด ในใจก็อยากเฮ็ดให้ ครบอ่า ชั่วคนพู้นล่ะเนาะ
โดย
ประมาณซาวสามสิบปีพู้นล่ะพี่น้องเอ้ยเฮ็ดเรือนนี่เนาะ แต่ว่ามันอยู่ยาวนานสู่ลูกสู่หลานพี่น้องเอ้ย เฮ็ดเรือนให้มันมั่นคงฮอดอย่างต่ำกว่าสามสิบปีพู้นแหละ
อืม ยังโยกอยู่เนาะ สิบ่โตนเคียงบ่
บ่โตน
บ่โตนบ่ อ่า
สิประมาณนี้เรือนแต่ว่าเราเรือนตั้งน่ะ เรือนตั้งเคียงสิประมาณนี้
อืมพุ่นน่ะเราใส่ ยึดอันนั้นหลายอย่างพู้นมันจั่งสิแน่น
แม่นเรายึดทางไม้สี่แปดเนาะ
อืม
ตอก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 อ้อมอ้อมนี่
อืม
เพิ่นว่าทางช่างว่าได้ ประมาณอีก สี่ถึงห้าสิบเซน ไม้สี่แปดเด้
ไม่สิแปะ
แม่น
มัดตียายยายยายก่อนสิอันน่ะอันข้างฝาเนาะ
แม่น สี่ถึงห้าสิบเซน
อืม โดย
บ่รู้ว่าเซนเท่าใดบุญยังบ่รู้แต่ว่า
แป้นปูนี่ยังบ่พอเนาะ บ่น่าพอ
บ่พอยังอีกเล็กน้อยนะ
โดย
นี่
โอ้
ช่างมันว่าจะอันที่นี่ก้อนเนาะหน่อยเนาะ
ตีอาณาทวน
ทวนเนาะ
บ้าน
ทวนก่อนเนาะ
บ้านเฮาเอิ้นอัดทวน ก็คือถ้ามุงสังกะสีแล้วนี่อ่ามันสิตียากก็คือแบบว่าเฮาต้องเฮ็ดอันหยังเฮ็ดห้าง มันต้องเฮ็ดห้างเด้ เพราะว่าอันนี้เนี่ยเฮาเฮาเฮาตีขึ้นมานี่เฮา งอยอยู่หั่นเด้
โดย
อ่ามันก็สิสบายกว่ากัน ถ้าว่าเฮาบ่ได้ใส่สังกะสีก่อนนั่นนะ อ่า มันก็สะดวกสบายกว่าเฮาสิเฮ็ดห้างเฮ็ดห้างมันเฮ็ดสูง ต้อง ต่อออกอีกเลยเนาะ อ่าบ่พ่อน้องนางครับพี่น้องเนาะ
โอ้ครับ
ว่าสิมา อ่าหาเพิ่น
ทางให้โอ้
ทางให้
นี่บรรยากาศเป็นยังไง
คืออยู่เลยเนาะทางให้แบบนี้พี่น้องเอ้ย อืม อยู่ไสเด้เนาะเพิ่นทางอยู่ไสเด้สิตามเพิ่นนี่
โอ้ไกล
ไปเบิ่งน้องนางทางให้กันพี่น้องเอ้ย
คงบุญว่าใกล้เนี่ยบ่ว่าใกล้แล้วผม
เราว่าจะใกล้จะไกลเราว่าบ่ฮู้จัก
นี่ว่าทวนไหมนี่ว่า
แม่น เพิ่นก็เฮ็ดคักกันเนาะ เฮ็ดแบบว่า อัดนี่พี่น้อง เป็นหย่อนเป็นหย่อนออกมา อ๋อตัว
งามดีเนาะ
งามงาม คักอยู่เลยพี่น้องเลย สร้างเพิ่นเฮ็ดเฮือนทั้งนี้
สีสแลกมาทานี่ให้งาม
อืม สร้างแบบอ่าตามบ้าน อ่า
บอกเบิ่งว่า พี่ใหม่ลายมือนี่ละเอียดดีอยู่
แม่น
ตามเบิ่งจับลงจับเรียมบางนี่
โดย
เนาะ เทิงนี่มันว่าบุญ
อ่า
มันคือของยังเนาะ
แม่น
ละเอียดเนาะ
คัก เพราะว่า
สร้างสมัครเล่นนะนี่สร้างอะไรเลย
แม่น เพราะว่า คำเพิ่นได้เฮ็ดน่ะเพิ่นอยากเฮ็ดให้งามโลดเพราะว่าเพิ่นใช้ในระยะยาวเด้
อืมเพิ่นหากินทางนี้เนาะมันแม่นหากินทางนี้แต่ว่าอาชีพทางนี้อยู่แล้วนะเฮาสิเฮ็ดคือกระปอกกระแปกมันก็เสีย
แม่น โอ้ย
สร้างหา
ผมใหม่นี่เพิ่นต้องกบต้องเหลาอย่างดี เนาะ เราอ๋อ อ๋อแล้วพี่น้องเอ้ยงามเนาะ อ่าโตบาทนี่เนาะสามสินอนพี่น้องเอ้ย อ่าบ่มีหัวบัดนี้เนาะบ่ต้องย้าน อ่า ย้านแต่ลมอุ้มไปบัดนี้ <laughs> บ่ดอกเนาะก็ถ้าลมแห้งอยู่ดีนั่น บ่เหลือพี่น้องเนาะตามอ่า เห็นที่ผ่านมาเนาะขนาดอาณารถมันยังเอาขึ้นได้ลมแดงอันนี้ อืม อ๋อตัวนั้นหากไม้อย่างนี้เนาะ แบบ ถอนหากถอนโคนนี่ดิพี่น้องเอ้ย
มันตั้งมาโซ่อย่างนี้เนาะ
อ๋อโดยโดยเอาเพิ่นเอามาโชว์ โอ้ทางนั้นก็น้องน้อยเพิ่น สิไป หายน้ำพี่น้องเอ้ยตามหลังกันเช้าเช้าไปแต่ละมื้อนะ เนาะ อ่า บ่ไปเอาก็บ่ได้กินแต่ว่า เมื่อวานนี่ก็เห็นเพิ่นมาทางน้ำก็หลายเจ้าได้บัดนี้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็เห็นมาอีกเด้อเนาะเนาะจักสิแม่นของไผพี่น้องเอ้ย อ่าเข้ามาทางน้ำเจาะน้ำเนาะ ไปพี่น้องเอ้ย โอ้
อึ๊บ อึ๊บ
อึ๊บเอาเอาข่อยในบาทนี่
โดดลงมาเลยจ้ะ
ให้โดดเลยบ่
โดดเลย
ป้าตุ แข่งสิบ่ฮักบ่เฮ้ย <laughs> ตะกี้ยังน้อยนี่ ช้ำนี่นะสองต่อข่อยเฮ็ดนะ
เลย
ผมบ่ย้านช้ำนี่นะ <laughs> เคยโดดตั้งแต่หลังคาพู้น ลงไป ยังน้อยเด้ยังน้อยนี่ กระโตเฮาสิเบาพี่น้องเอ้ยเนาะกระโตเฮาสิเบาแล้วก็ร่างกายเฮามันสิ ฟิตกว่านี้เว้าง่ายโดดลงตอนนี้แม่นขาหักแล้วนะพี่น้องเอ้ย คือเพิ่นเว้านั่นแหละ อ่าเด็กน้อยตกเฮือนนี่บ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 ่ตาย แต่ผู้เฒ่าตกอู่นี่ตายพี่น้องเอ้ย เฒ่าเด้
ดูมันเพาะ
แม่นกระดูกมัน บ่ดีนะเนาะ มาเขียบระเบิดบ่นี่นะ เพิ่นเอิ้นเพิ่นเอิ้นมาเขียบน้ำบ่
เก็บน้ำ
โอ้ย ระเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
อ้าวน้องนางก็บ่อยู่เนาะ
เนาะ
น้องน้อยเพิ่นอยู่อยู่บ่บาดนี่
พ่อแม่เราบ่อยู่บ่
พ่อกับแม่ก็บ่อยู่บ่
ละ แม่จะอยู่บ่ แม่อยู่บ่ แม่ไปไหน ฮะ
เลี้ยงควาย
แม่ไปเลี้ยงควาย
แม่ไปเลี้ยงควายบ่ล่ะ
เจ้าเศร้าแล้วบ่ไข่น่ะ
อือ
น้องนางนะ
บ่
ปีมันเป็นไข่
อ่าให้จะค้นน้องเลยน่ะอยู่น่ะ ผู้เดียวนี่ บ่ สบายดีบ่ล่ะ
เจ้า เจ้าเป็นคนเอาน้องบ่
โดย
สบายดี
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 เออเอาขนมมา เอาเอา
ขอบใจเด้อ
โดยเอาไปกิน
ไปนั่งไปทางไงบ่
โดย
อืม
อืมไปบ่คนไปนี่
ไป
เจ้าฮู้จักอยู่บ่หำ
รู้จักทางไห้
ฮะ
ไปทางไหน
ชื่อไปเลยบ่
โดย
อืม
นี่สิเนาะ
เดี๋ยวไหนเจ้าสิย่างไปบ่
ว่าย่างบ่จักคือเก่าแล้วเข้าไปไปรีบบ่จักทางไป เนาะ
ไปไปตามทางนี่เห็นนะบ่หำ
แม่นไปตามทางโค้ง
ไปตามโค้งนี่เห็นเลย
โดย
ประมาณประมาณบิดอะไรบิดปลานี่เห็นบ่นี่
ยิบตานี่ก็เห็นเลยไห้
อ๋ออยู่หันเลย
โดย
อ๋อ
โดยโดย จะได้สนอกบาดนี้เนาะ
อ่าอ่า โดย เอา มีแต่ถ่าเพิ่นมาพุ่นแหละเนาะ
แม่
เฮ็ดจั่งใดมันบ่จัก
อืม
ไกลพี่น้องเอ้ยผู้ อ่าไกลนำบ่ว่าดอกมันบ่จักนี่แหละ <laughs> อยู่ป่าอยู่ดงพู้นเนาะก็คือคนพื้นที่มันย่างไปก็ฮู้ อ่าบักหลาเพิ่นบัดเอาน้องเนาะพ่อกับแม่บ่อยู่ เห็นนะบ่ควายน่ะหำ
เห็นแล้ว
เออเห็นแล้วอืมไปหาควาย มาตอนนั้นหาควายเป็นเดือนน่ะน้องนางว่าเนาะ บ่เห็นจักเทื่อแล้วว่ะ อ่า เอาครึ้มฟ้าครึ้มฝนเอาอีกจักหน่อยเพิ่นก็ได้อยู่เฮือนซ่านหลังใหม่แล้วพี่น้องเนาะต้อนรับหน้าฝนพอดีโอ้อ่าเพราะว่าเฮือนหลังนี้ก็ผุพังเนาะพอดีละหน้าฝนมานี่ก็สิได้ยับย้ายใส่ซอยขึ้นหลังใหม่ได้บัดนี้เนาะพี่น้องเนาะดีมุกดีใจนำเพิ่นเนาะที่จะมีเฮือนหลังใหม่อ่าอยู่สบายพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาสำหรับสำหรับคลิปนี้ก็ล่ำลาเลยเด้อสำหรับพี่น้องเอ้ยพอพ่อบ่เจอทั้งน้องนางเนาะมาสิมายินดีน้ำเพิ่นพี่น้องเอ้ยไปเฮาก็สิเดินทางก่อนบัดนี้เนาะอ่าเอาสำหรับคลิปนี้ก็ล่ำลาเลยพี่น้องซองบุญเนาะอยู่นำกันพี่น้องโดยตาเจ้าคือซึ่งแท้
สองบุญ ข่อยบ่ได้นอนเมื่อคืนนี่
บ่เป็นจังได
ข่อยขอขออนุญาตพี่น้องเนาะข่อยกินยาฆ่าไม่ท้องแล้วก็
ก็ว่าอยู่มันเจ็บท้อง
มันเจ็บท้องแล้วเฮ็ดข่อยนอนบ่หลับ
อ่า
อ่าบ่ายตีสองพี่น้องเอ้ยสองโมงกลางคืน
อืม
เพิ่นประเด็ดซึกข่อย
มันจะออก
ออก
อืม
บ่ได้ออกแล้วออกแล้วแล้วพี่น้องเอ้ยขอ
แม่
อนุญาตนำเนาะ
มันก็ต้องเจ็บท้องอยู่แล้วเนาะ
โอ้ย
พอจะมาหน้าซีด
แม่น
โดยโดยอาสาพี่น้องนำลายเด้อเนาะขอบคุณขอบคุณไปพี่น้องโดย เอฟ ซี ที่เข้ามาติดตามรับชมพบเจอกันคลิปหน้าคือเก่าคือเดิมมื้อนี้เฮาก็สิพากันหวนกลับบ้านเด้อมาสองคืนเนาะ
ก่อนสิกลับก็ขึ้นเมืองนองก่อนได้
ชื่อหมูว่ะ
ซื้อหมูทางพาบ่จานนไปตามหาช่างไม้อยู่
อ๋อ
เพราะว่าเพิ่นจ่ายเงินไปละห้าล้านได้
โดย ช่างไม่ใช่นะ
อยู่พู้นแหล้วบ้านเมืองนองบ้านโพนมี
ยังบ่ได้เคลื่อนไหวยังอยู่
จากแล้วเพิ่นให้เงินค่าไม้ไปห้าล้านจักสิได้ส่ำใดแล้วก็เลยสิไปตามเบิ่ง
ต้องไปต้องไปเบิ่งกันเนาะ
แม่น
โดยโดยป้าสาวพี่น้องไปเบิ่งน้ำกันสบายดีเด้อเนาะบ๊ายบายเนาะ